Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม ruby เกม LINE Rangers ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็อยู่ใน ID 2 ของลุงยุทธนะครับผมซึ่งเป็น ID เติมเดือนละ 3,000 นะครับผม เติมเดือนละ 3,000 นะครับ จริงๆครับไม่โกหกครับเติมเดือนละ 3,000 ครับผม โอเคก็เราจะมาสุ่มกาชาเกียร์กันนะครับผมซึ่ง บอกได้เลยว่าเกียร์ ชิ้นเนี้ยมันทำให้ พวกเราเนี่ยคนที่เป็นสายวิ่งเนี่ยอาจจะ ไม่ต้องลงด่านวิ่งบ่อยๆก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกียร์มันเป็นเกียร์ที่ อยากจะบอกว่ามันเป็นเกียร์สายไหวพริบที่ใส่ได้ทั้งแสงและมืดครับผม เพราะว่าเกียร์ช่องกลางเนี่ยครับผมส่วนมากเนี่ยสายไหวพริบมันจะเป็นธาตุแสงที่ damage แรงๆใช่ป่ะเราก็ต้องไปวิ่งล่าเอาเกียร์ช่องกลางของพวก ธาตุแสงธาตุมืดใช่ไหมแต่เรามีเกียร์โล่อันนี้เนี่ย มันก็จะทำให้สามารถใส่กับพวกธาตุแสงมืดได้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มีสร้อยโอบจันทามันก็มีขวานประกายรัศมีจันทาด้วยนะครับคืออย่างดีอะครับผมคือดีจัดเลยสร้อยโอบจันทานี่ก็ดีนะครับผม ใส่แสงมืดที่เป็นสายไหวพริบได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบาวร็อกนะฮะหรือว่า ตัวบอสผู้กำกับนะครับผมก็ดีนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวต่างๆนู่นนี่นั่นก็ได้นะครับผมที่เป็นแสงและมืดนะครับผมเป็นสาย ไหวพริบก็ใส่โล่ไปถ้าเกิดสายพลังนี่ขวานนี่คือแบบอย่างดีครับผมตามล่ากันให้ควักนะครับเพื่อส่วนอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่เท่าไหร่ก็ไม่ ไอเข็มขัดเนี่ยไอเข็มขัดนี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาเน้นที่ตู้บนก็แล้วกันนะครับผมตู้บนนะฮะก็เผื่อที่จะหวังได้โล่ก็ดีขวานก็ได้หรือว่าสร้อย ก็ดีแจ่มเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดทีเดียว 7,000 รูบี้เลยครับผม35 ครั้งครับผมแล้วก็ไปกดรับกล่องทีเดียวเลยนะครับผมเปิดหมดไม่สนลูกใครครับผมมา เราไปกันเลยครับท่านผู้ชม200แรก 7,000 เปิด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 โอ้ เฮ้ยเฮ้ยบ้าหรือเปล่า เฮ้ยทีเดียวแตกโอ้โห โอ้โห ทีเดียวแตกเลยครับท่านผู้ชมเอาแล้วไงสิ่งที่คนอยากได้สิ่งที่คนถามหามันมาอยู่ในไอดีของลุงยุทธแล้วเพียงแค่200รูบี้เท่านั้น เปิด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  เดี๋ยว รอบสองไม่มาวะโอ้โหดอกแรกคือแบบดีจัดเปิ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 ดโอ้โหผมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ยสร้อยโอบจันทามาเฉยโอ้โห โอ้โหดีจัดเปิดให้คนอื่นทำไมมันไม่ดวงดีแบบนี้โอ้โหมาจริงๆแล้วนะผมอยากเปิดให้คนอื่นได้ดีมากกว่านะเปิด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  พอพูดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพูดแล้วมันจะไม่มานะเนี่ยไปกันต่อเลยท่านผู้ชมมาฮะ ไปแบบรวดเร็วนะเปิด โอ้โห เศร้าแล้วเริ่มเศร้าแล้วขวัญไปขวัญไปขวัญไปขวัญมา <laughs> จริงๆ ID นี้นะครับช่องต้องการเกียร์ช่องกลางมากกว่านะครับผม ID นี้ต้องการเกียร์ช่องกลางมากกว่าเปิด เปิด เปิดโอ้โหไม่ออกแล้วว่ะโอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่เป็นไรครับยังไม่ครึ่งทางแม่ครึ่งทางมัน 3,500 รูบี้อันนี้เราแค่จิบจิบเราเปิดไปบนไปก็ยังได้เรานอนเปิดยังได้เลยนะครับผมเอามือก่ายหน้าผากเปิดยังได้อะครับนอนๆมาไปกันต่อเลยครับอีก200ฮะอีก200ชิวๆไหวชิวตอนนี้คือได้มา2แล้วนะได้มา2โอ้โหนี่ไงระหว่างทางเราก็ยังมีของให้เก็บเกี่ยวระหว่างทางเนี่ยเรายังมีของให้เก็บเกี่ยวแหม กูอยากจะเปิดหน้าซะจริงนะแต่พอดีไม่ได้ล้างหน้าครับผม กลัวแบบ หน้ามันจะแบบหน้ามันจะอันเกินไปเลยครับผมไปไม่เปิดดีกว่าเศร้าใจไปกันต่อเลยครับผม เปิด เรียบร้อยฮะเริ่มแล้วเริ่มได้กลิ่นอายแห่งทะเลเลยครับผม เริ่มได้กลิ่นอายแห่งความเกลือนะครับผม นี่ครับผม ตอนนี้นะครับผมใครที่เล่นระบบ iOS นะครับผมสามารถเติมได้แล้วนะครับผมทักไปได้เลยครับผมที่เพจ LUNG YUT Channel นะครับผมรับเติม Ruby เกม LINE Rangers นะครับผมทุกแพ็คเลยนะทุกแพ็คเลยนะ นะครับผมทุกแพ็คแล้วก็แพ็ค Ruby อะไรสอบถามได้เลยฮะ ระบบ Android ไม่ใช่ระบบ iOS นะครับผม ตอนนี้ระบบ iOS ระบาดครับผมถูกจัดนะผมถูกกว่าในตัวเกมนะระบบ iOS นะครับผมแต่ระบบ Android เนี่ยเท่าราคานี่เกือบเท่าในตัวเกมเลยนะครับผมแล้วก็ไปกันต่อเลยครับผมเปิดไปกันต่อเลย โอ้ย 3,000 บี้แล้วจะครึ่งทางแล้วนะโอ้โหมาหลอกให้ดีใจ มาหลอกให้ดีใจแล้วก็จากไป เปิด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 โอ้โห ผมขอช่องกลางอีกอันนึงได้ไหมแล้วผมจะไม่เปิดเลยได้ปะช่องกลางมาถ้าเกิดช่องกลางมาหนึ่งโอ้ขวานมาอีกแล้วผมไม่อยากได้ขวานทุกคนผมไม่อยากได้ขวานย่อยทิ้งไปเลยไหมผมไม่อยากได้ขวานนะผมอยากได้ช่องกลางโอ้โห อยากได้ช่องกลางสุดๆตอนเนี้ย ช่องกลางมาหน่อย เปิด เปิด เปิดไม่เอาขวานนะถ้าเกิดได้ช่องกลางเนี่ยผมจะหยุดเลยถ้าเกิดได้โล่นะถ้าเกิดได้โล่ผมจะหยุดเลยมา มามาดิมาดิมาดิเปิด เปิดเปิดโอ้โหไม่ออกว่ะทุกคน นี่นะถ้าเกิดผมได้โล่นะ ถ้าเกิดผมได้โล่ผมจะหยุดทันทีครับผม นี่เงียบที่สุดแล้วนะ <laughs> โอ้โห อยากได้โล่โล่มาดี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 โอ้โหไม่มาท่านผู้ชมโอ้โห อะไรวะ ไม่อยากได้ขวานว่ะ ไป โอ้ เกลือจัดโอ้โหแต่สำหรับคนอื่นอาจจะบอกว่าไม่เกลือนะแต่ผมว่ามันเกลือว่ะมันได้น้อยไป น้อยจริงๆเห็นไหมไม่โอ้โหเปลี่ยนตู้ไหมเปลี่ยนตู้ข้างล่างไหมไม่ดีกว่าว่ะ ไม่ดีกว่าเฮ้ยแต่ข้างล่างมันก็เพิ่มโอกาสนะทุกคน มา ตู้ข้างล่างก็ได้มาออกมาแล้วมาข้างล่างมาข้างล่างมาโล่มา โล่มา โล่โลโหลโอ้โห อยากได้โล่โอ้อยากได้โล่ อยากได้โล่โอ้อยากได้โล่แต่เข็มขัดมาครับ โอ้โหสุดๆเลยครับผมแต่โอ้โหเลทออกดีจัดครับผม มาเปิด เปิดเปิด เปิด เลทออกดีจัดเลยครับผมสลับตู้แบบนี้นะครับผมไปครับผมไปเรื่อยๆเลยยาวๆครับผม 7000 บี้แล้วจบครับสำหรับเดือนนี้ 7000 บี้แล้วจบเลยครับเดือนนี้ไม่วิ่งด้วยครับไม่ลงด่าน stage event ด้วยนะครับผมสำหรับ ID 2 ของลุงยุทธนะฮะเรียบร้อยครับโล่ไม่ออกเดี๋ยวเราไปลุ้นในกล่องก็ได้สำหรับโล่ครับผม มา ไปกันต่อฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ ไปกันต่อครับจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห อะไรครับพี่ไม่เป็นไรครับเรายังปักหลักอยู่ที่ ตู้ข้างล่างนะครับผมคือตู้กลางนะฮะเราปักอยู่ที่ตู้กลางตอนนี้ครับผมท่านผู้ชม แต่ตู้บนเนี่ยออกขวานไป2แล้วนะ ตู้กลางตอนนี้ตู้กลางตอนนี้โอ้ยมาจัดมา ตู้กลางตอนนี้ตู้กลางตอนนี้อะไรครับพี่มาโอ้โหมาต้องมาแล้วโล่อะ มาขอร้องขอร้องอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บขอร้องขอร้องมา ไม่มาฮะ อีก4ครั้งท่านผู้ชมขอเปิดรัวเลยนะ4ครั้งฮะจะได้ไม่ต้องแบบลุงลีลานู่นนี่นั่นมาเปิดลีลาเปิดเปิดเปิด รัวไปรัวไปโอ้โหไม่มาอีกทีครับผมอีกทีครับผม เบาๆไป เปิดรัวๆไม่ลีลาครับผมไม่ลีลาโอ้โหโล่ไม่ออกว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมผมเลือกโล่นะยังไงผมก็เลือกโล่ว่ะโล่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 โอ้โห ไปฮะ โล่ โล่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  เรียบร้อยหมดแล้วโอ้โหโล่ไม่ออกทั้ง2ตู้ครับมาเรามาในกล่องภารกิจกันครับท่านผู้ชมเนี่ยรับไปก่อนเลยมาภารกิจอยู่ตรงนี้ภารกิจอยู่ตรงนี้เฮ้ยอยู่ตรงไหนเฮ้ย35ครั้งอยู่ตรงนี้มาขอไม่ให้เป็น6ดาวก็พอนะมา กระเด้ง5ครั้งครับ1 2 3 4ครั้งที่5เรากดเปิดตอนกระโดดนะครับตกปั๊บ โอเค ล่มก็ได้วะล่มก็ได้วะ โอ้โหขอช่องกลางได้ไหมอันเนี้ยช่องกลางต้องมาละเอากระเด้ง3ครั้งครับ1 2 3เปิด ช่องกลาง ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ครับผมอ่ะโอเคผมก็เลือกช่องกลางเหมือนเดิมครับขวานผมก็มีเยอะทรัพยากรผมเนี่ยมันขาดช่องกลางเว้ยผมก็ต้องเลือกเอาช่องกลางดิวะ มาทรัพยากรเรามันขาดช่องกลางเราก็ต้องเลือกช่องกลางเราจะกดไว้ทำไมเราจะเหลือไว้ทำไมโยโยโยกดไปแล้วครับนี่เรียบร้อยโล่ประกายรัศมีจันทราครับผมใครที่ ยังไม่มีเกียร์นะผมก็รีบมาหาเปิดครับผมตอนนี้ rate กำลังแตกเลยนะผม rate กำลังแตกเลยนะครับก็ใครที่ไม่เล่น stage event นะครับผมก็ผมให้แนะนำนะครับผมมาหาเปิดเกียร์อันนี้ไว้ครับรับรองดีมากๆแบบ very good เลยนะครับผมโอเค ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า